เจอเดี๋ยว ช่วงนี้น่าจะเล่นไปเลยนะคะแล้วก็เสียงเบาด้วยขอโทษด้วย แล้วก็เราจะมาเล่นเป็น Gigi แล้วกันเนาะเพราะ ตัวอื่นก็เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันชิชาไม่เอาแล้วอีก เอาอี นี่แทนเนาะแต่ก็นะไม่เป็นไร ปกติ มาเล่นกันเถอะ อ่ะ โอเคนะเราก็อยู่ตรงนี้แล้วโอเคไหมโอเคโอเค จะมีป๊อปปี้2อัน2คน ส่วนน่าจะมีตัวเราด้วยเหมือนกันแล้วก็ ป๊อปปี้2ตัวคอสโม1อันไม่ใช่1ตัว ส่วนชิชา2ตัวจีแกน ทำอะไรดีทำอะไรดีโอเค เริ่ม กัน โอเคเสร็จแล้วหนึ่งแล้วแล้วก็ ไปต่ออีกเครื่องหนึ่งขอยืดก่อน โอเคโอเค โอเคเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปหา โอ้ ก็ มึงจะขาดขวดโค้กนี่นะโอ้ไม่ก็ โอเคแล้วก็ต่ออีกเครื่องหนึ่งนะโอเค ก็ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเช็คก่อนโอ้ my god โอเค เดี๋ยว skip เดี๋ยว skip โอเครีบกลับรีบกลับ เวลาเดินดีกว่า โอ้ my god มึงไม่มี โอเค แม่งโคตร โอ้ my god แป๊บนึงนะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวเอาใหม่โอเครอบนี้คือเอาใหม่นะเริ่มเลย let's go โอเค โอเคแล้วก็ ไม่ซื้อดีกว่าไม่ใครอยากจะใช้ โอเค โอเค แล้วก็ อันต่อโอเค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  ใช้ได้แต่ขอปรับหน่อยได้ไหมโอเคขอบคุณนะเทลลี่ โอเคโอเค เปิด แล้วก็โอเค ช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตดูไบ ขอซื้อเป๊ปซี่ป๋องค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเสือกนะ เอาอะไรเกิด เอ้า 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 กูโดนแย่งเฉย เมื่อกี้กูกำลังจะไปกันอีเชี่ยนั่นใช่ไหม เออ อีเชี่ยนั่นอะ แต่กูโดนขโมย เข้าใจไหม โอเค ขอสกิปแล้วกัน โอเค แล้วไอคนนี้ ไอคนนี้ ออนนี่ ไม่นะ ออนนี่ ไม่ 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 อย่าให้แกตายเด็ดขาด อย่า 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 โอเค ใกล้เสร็จ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็เสร็จ แล้วก็เสร็จแล้ว แล้วก็ โอ้โห ตายอย่างต่อหน้าเลยทุกคนนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ใครอยากดูคลิปต่อนะ ต้องถึง 10 ไลค์ก็พอแล้วกันเนาะ เข้าใจไหม บาย